โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะทำการ คีบไม้ขึ้นรถนะครับก็คือไม้ที่กองไว้เดี๋ยวเราจะคีบขึ้นรถนะครับผมนะก็ ไม่ว่าเดี๋ยวคีบขึ้นรถอ่าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะคีบขึ้นไอ้เครื่องอะไรวะเครื่องเครื่องบดไม้อะนะนะครับผมนะก็เดี๋ยวไปดูเกมกันเลยนะครับผมสวัสดีผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมนะ ก็ดูกันครับแบบสมจริงนะครับผมนี่ มาเลยผมเริ่มขับคล่องแล้วแค่นั้นแหละเออ เริ่มขับคล่องแล้วปึ๊บแค่นั้นแหละอ่าแฟบ ปึ๊บคือมันต้องใช้เมาส์ด้วยนะครับทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บนี่ อ่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางไกลเกินไปแล้วเปล่าเนี่ย โอ้โหวางไกลเกินอะไรวะเนี่ย โอ้ วางไกลเกินว่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ดิโอ้โห ปึ๊บนี่ ก็ดูกันไปเพลินๆชิวๆนะผมใครที่ชอบนะครับ แต่ละคนที่ชอบนะทุกคน ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ปึ๊บอ่าดึงดึงเข้ามาดิ ดึงออกเป็นเข้าดึงเข้าเป็นออกอ่า ดันลงเป็นขึ้นดันขึ้นเป็นลงแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ไม่ขับยากยิบหาย โอ้โห ขับอย่างยากเลยเอาตรง เอาตรงขับยากมากนะผม ปึ๊บโอเคเดี๋ยวผมจะมาจอดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันลงนะครับนี่ ปึ๊บเฮ้ยมองไม่เห็นว่าต้นเชี่ยนี้ต้นเชี่ยอะไรวะเนี่ยเอาออกหน่อยดิเนี่ย เอาออกหน่อยเออเอาไม่ออกอีกเอา เอาออกดีอ๋ออ๋อมันติดอยู่นี่โอเค ออกมานี่ก่อนไอ้เชี่ยนี่ก็ตีน ออกมา โอ้โหอะไรวะเนี่ยคนจะทำมาหากิน เออไอ้นี่ไม่รู้เรื่อง นะผมนะ นี่ เออ นี่ ปึ๊บ ขึ้นลงอ๋อขึ้นลงมันจะเป็นคีบ มันต้องใช้เมาส์ด้วยนะครับทุกคน คือซึ่งถามว่าผมขับคล่องยังก็ ยังไม่ค่อยคล่องนะครับก็คือพอขับได้นะครับทุกคนพอขับได้นะครับพอ แต่ก็ยังพอหลงพออะไรอยู่ยังยังงงๆอยู่นะครับ ก็ยังหลงยังอะไรอยู่นะครับ อ่า เอ คือมัน คือมันลงเป็นขึ้นขึ้นเป็นลงอ่ะอ่า ดันดันลงเป็นขึ้นอ่าแค่นั้นแหละดันลงเป็นขึ้น ดัน ดันลงมันจะเป็นขึ้นอ่าเดี๋ยวผมดันให้ดูนะ อันนี้นะฝั่งนี้นะฝั่งนี้เป็นเป็นขึ้นเนี่ยดันดันตามจริงที่จริงมันต้องเป็นลงอ่ะมันเสือกเป็นขึ้น นะครับผมแต่ดันขึ้นอ่ะมันเป็นลง เออดันไปข้างหน้ามันเข้ามาข้างหลังดันมาข้างหลังมันไปข้างหน้าโอ้โห กูปวดหัวจริง นะครับผมขับมันมันงงนะครับมันงงมันงงเหมือนมันงงกว่าแมคโครนะครับทุกคน ก็เลยอาจจะงึกงงักไปหน่อยนะครับผม แต่ก็เริ่มไอ้นี่แล้วล่ะเริ่ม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 ชินแล้วล่ะ นะครับผมเริ่มเริ่มชินแล้ว ปึ๊บนี่เริ่มเริ่มจับใจ เริ่มจับใจความได้แล้วนะครับผม ปึ๊บ นี่เอ้ามึงจะอันนี้ทำไม ปึ๊บพยายามอันนี้นะครับ ปึ๊บ ต้องพยายามค่อยๆยกนะครับผม แต่ผมไม่แต่ <coughs> แต่เครื่องมันไม่ค่อยให้เรา เครื่องมันไม่มันไม่เบาให้เราเลยนะผม เออผมอุตส่าห์เบาแล้วนะเนี่ย ผมอุตส่าห์เบาแล้วนะเนี่ย แต่เครื่องมันมันไม่เบาให้เราเลยนะครับเพิ่ม ปึ๊บนี่ วางไปเถอะแม่งตรงไม่ตรงก็ช่างมันนะอ้าวกูว่าแล้วไง โอ้โห วันนี้ขับยากอยู่ลูกพี่เอ้ย เออ มันขับยากนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย ปึ๊บอ่า เอาไอ้เชี่ยนี่ทำไมมันมึนจังวะเนี่ย มึงมึนจังวะเนี่ยท่อนไม้ท่อนเนี้ยนะฮะ มึงออกมานี่ดิ เออทะเลาะกับต้นไม้แล้วล่าสุดนะครับผมนะโอ้โห มึนจังวะไอ้เชี่ยนี่มึงเลียงกับเขาดีๆดิเอออย่างนี้ดิ โอ้ยปวดหัวชิบหายเลยนะครับผม กูปวดหัวกับการบังคับก็พอแรงแล้วเนี่ย ต้องมาปวดหัวกับไม้อีกแล้วเนี่ย โอ้โหไม้โดนกระจกเมื่อกี้ โอ้โดนกระจกโคตรแรงเลยเมื่อกี้ เออเนี่ย โอ้ยชี้ไปโดนชี้ไปโดน <laughs> ชี้ไปโดนเลยครับเนี่ยแต่เวลาสวิงเวลาอะไรนี่เหมือนเหมือนอยู่นะครับเวลาสวิงแล้วเวลาคีบอะ เวลาคีบมันมันมันเหมือนบุ้งกีอยู่นะครับนี่ นะครับผมก็ มันงงอยู่กับไอ้ขึ้นไอ้ลงนี่แหละ นะครับ ปึ๊บดึงเข้ามา มองไม่ค่อยเห็นด้วย เอากูวางแม่งเลยอ่านี่เลย ปึ๊บ โอ้โห ดันลงเป็นขึ้นดันขึ้นเป็นลงไม่งงใช่ไหมเลย เชีย คือจะพยายามให้ ขับให้สมจริงนะครับผมมุมมองแบบสมจริงนะครับทุกคน ก็คือถ้าขับจริงๆก็นั่งมองเนี้ยนั่งนั่งอยู่เงี้ยนั่งขับอยู่เงี้ย นั่งอยู่ในแอร์เนี่ยอู้ใจเย็นๆ แต่ในมันมันรันเนอร์นี่รู้สึกว่าจะไปนั่งอยู่ข้างบนเลยนะนั่งอยู่บนเครนเลยนะ นะครับ ปึ๊บนี่ อ่านี่เลยให้มันไหลลงไปเลยนะครับผม ก็คือเดี๋ยวผมจะเอารถอ่ารถคีบใหญ่มาอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตตัดไว้เยอะนะครับ ตัดไว้เยอะเลยเดี๋ยวจะเอามาคีบนะครับผม ผมจะเอามาคีบอยู่ เดี๋ยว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 จะเอามาคีบให้ดูนะครับ รถคีบใหญ่รถคีบใหญ่ อันนี้อันนี้อันนี้รถคีบเล็กนะครับผม อันนี้มันเดินช้ามากเลยอ่ะ มันมันวิ่งช้าเวลาจะเอาไปขายโอ้โห <coughs> เวลาจะไปขายโอ้โหเป็นชั่วโมงกว่าจะถึงอ่ะมันวิ่งช้านะครับผม มันเหมาะสำหรับงานแบบงานทอยมากกว่ารถแบบนี้นะครับ มันไม่เหมาะสำหรับเอาไปขายอ่ะ เหมาะสำหรับงานทอยนะครับ พวกเล็กๆนี่เอาไปบดดีกว่ามั้งเนาะ พวกเล็กๆนี่เอาไปบดดีกว่าวะทุกคน ว่าไหม เอาเอาแมคโครมา พอแล้วงานตัวนี้พอแล้วนะครับผม เอาเอาแมคโครมาเดี๋ยวเอาไปบดดีกว่าว่ะ นะครับผมเดี๋ยวเอาไปบดดีกว่าอ่าง่ายๆ เชียเอาแมคโครไปบดดีกว่าเนาะ เออเดี๋ยวเดินไปนู่นน่ะ เดี๋ยวตักพวกเล็กๆไปบดนะทุกคนนะ ตักพวกเล็กๆไปบดเอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยตรงตรงเอ่อ ตรงอาร์มไม่มีสายไฮดรอลิกนะครับ น่าจะเป็นบั๊กนะครับผมน่าน่าจะบั๊กนะครับ ตรงอาร์มไม่มีไฮดรอลิกอ่ะ เฮ้ยโอ้โหตรงนี้ ผมมีเลื่อยเปล่าวะเนี่ย ไม่มีเลื่อยป่ะเดี๋ยวขอซื้อแป๊บนึง เลื่อยอยู่ไหนวะเนี่ยเลื่อยเลื่อยเลื่อย เลื่อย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 อ่านี่ไงเลื่อย อ่าสีแดง อืมนาฬิกาสีแดงซะด้วย ตัดดิ เอาเชี่ยตัดไม่ได้เหรอ เอา ตัดตรงนี้ไม่ได้ครับคุณดู เอาตัดไม่ได้กูไม่ตัดเอา อ่ะไม่ตัดก็ได้ ไม่ตัดก็ได้ ไปไปนู่นทำไม่ให้ตัดอ่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไม้เล็กๆเนี่ยไปเอ่อ ไป ไปสับไปสับนะครับ โอ้โหกูดันอะไรวะเนี่ยดันอากาศหรือไงเนี่ยโอ้โห ผมดันอากาศอะไรเนี่ยถามจริง รถคันนี้สามารถขุดขุดได้นะขุดตรงนี้ก็ได้นะ แต่ผมไม่ขุดนะครับ เดี๋ยวเอาเอาไปนู่นดีกว่าอันเล็กๆเนี่ย ไปนู่นเลยไปหารถนู่นเลย มันไม่ใช่รถคีบเนาะมันก็ลำบากหน่อยเนาะ ลำบากมากเลยอ่ะมันไม่ลำบากหน่อยอ่ะ ตักก็ไม่ได้เนี่ย เอาเอางี้แล้วกันเนาะ ไม่ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะ ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะ อ่ะ โอ้ดูดิ โอ้ โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้ไม่ไม่ไหวอ่ะไม่ได้อ่ะ ไม่ได้เลยครับ คือต้องเขี่ยไปอย่างนี้จริงๆอ่ะ เขี่ยไปแบบนี้แล้วแล้วดูมันเร็วหรือช้าเนี่ย บางทีก็ไม่โดนเอา เออเอา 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 เอา ว่ากันไปเนาะนะครับผม ว่ากันไปเอาแล้วใครมันทักมาวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ให้ตายเลย แป๊บนี่ อ๋อนู่นนู่นนู่นดันไปนู่นเลย อันนี้พวกเล็กๆครับเดี๋ยวลองเอาไปนี่ดูเอาไปสับเอาไปบดดูนะครับ เอาไปสับไปบดก็ได้อีกราคาหนึ่งนะทุกคน ได้ไปอีกราคาหนึ่งนะครับ โอ้ อ่า สบายสบาย ชิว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 ๆนะครับผม ใจเย็นนะครับต้องใจเย็นนะครับ งานนี้ใจร้อนไม่ได้นะเนี่ยใจร้อนนี่ พังหมดอะโมโหพังหมดอะ เพราะว่ามันมันไม่ได้ดั่งใจเรานะมันมันไม่ใช่รถคีบนะครับ หมดยังวะหมดยังวะ หมดยังไม้อะ อ่าท่อนนั้นไม่เอาโอเคหมดแล้วแหละ โอ้โหดูบิด บิดกว่าจะมานะผม โอ้โห เออมันอุ้มได้แบบนี้ก็ดีดิ อุ้มไม่ได้เลยอ่ะเล่นอุ้มไม่ได้เลยอ่ะ เออมันต้องค่อยๆมาอย่างนี้ดิ ดี นี่คือมองภายนอกนะครับผม ที่ อ่าคนทั่วไปเขาเห็นกันนะครับ แต่ว่าคนขับจะไม่มีทางเห็นนะครับมองแบบนี้นะครับ คนขับจะเห็นแค่นี้นะครับ นี่คนขับจะอยู่แค่นี้นะครับ นี่คนขับจะอยู่เห็นแค่นี้นะครับผม แต่มันก็เห็นชัดดีนะตามไปดี แต่ผมว่าคนขับเห็นชัดสุดแล้วนะครับ เอ๊ะมัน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 ไม่มามันมันลกอย่างนี้ว่ะ ขออนุญาตนะผม ขออนุญาตนะ ลกนักใช่ไหม ต้นไม้เหรอนี่ไงต้นไม้เหรอเอาออกแม่งเลย นะครับผม นี่เป็นหินด้วย เมื่อกี้เปิดเปิดขุดทุกที่แล้วทุกคนเมื่อกี้เปิดขุดทุกที่แล้วผมเอาต้นไม้ออกเฉยๆนะผมไม่มีอะไร เออ นี่ อ๋อนี่ไงดันไปเรื่อยๆดิ โอ้กิ่งไม้เล็กๆเท่านี้มันก็เอ่อคนน่าจะยกได้อยู่มั้ง แต่ว่าใหญ่ๆแบบนี้คนไม่น่าจะยกได้นะครับ เออ เนี่ยกิ่งเล็กๆหมายถึงกิ่งเล็กๆไง คนน่าจะยกได้นะครับ เออ ทำงานแบบนี้ต้องใจเย็นนะทุกคนใจเย็นอย่างมากเลยครับ เพราะว่ามันมันไม่มีมันไม่เป็นดั่งใจเราหรอกนะครับ ใจเย็นสุดๆเลยอ่ะ ค่อยๆบังคับไป ค่อยๆเขี่ยไปนะครับ ค่อยๆเขี่ยไป เออ งานแบบนี้นี่ ไม่มีอะเป็นดั่งใจอะไม่มีหรอก งานแบบนี้ร้อนด้วยนะทุกคน ร้อนมากเลยครับ แต่เครื่องมือเรามีแต่ทันสมัยทั้งนั้นล่ะนะครับผม มีแมคโครมีรถคีบมีรถสับโอ้โห ทันสมัยทั้งนั้นนะครับผม โอเคถึงเรียบร้อยเห็นไหม ทำมาเรื่อยๆมันก็ถึงเองนะครับผม นี่ตรงนี้คนน่าจะยกขึ้นได้อยู่นะคนน่าจะยกขึ้นได้เพราะว่า ไม้มันไม่ได้ท่อนใหญ่ มากอะไรมากมายนะครับ นี่ แม้เราก็ขึ้นรถปุ๊บ สตาร์ทเครื่อง นะผมจากนั้นก็กดเอ่อกด O ใช่ไหมนี่มันก็จะยกขึ้นอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันติดเครื่องมันติดเครื่องอ๋อโอเคลืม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 โทษที โทษทีนะครับผมนี่อย่าให้มันติดเครื่องนะครับผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด แป๊บปึ๊บอ่านี่ไง อุ๊ย อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ว้ายมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยโอ้โห ปึ๊บกดตัว O กดตัว Z ไว้รอเลยกูกด Z ไว้รอเลย ปึ๊บ โอ้โห กูไม่เล่นมึงละ เชี่ยนี่ อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวบนรถคันนี้ก็ไปขายนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะตัดอีกนะครับเดี๋ยวจะตัดอีกตัดไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวจะ น่าจะตัดลงไปข้างล่างด้วยนะครับทุกคน ป่านี้น่าจะเอาออกให้หมดเลยนะครับนี่ ป่าแถวๆนี้นะครับเอาออกให้หมดคือป่าในป่าในแบบนี้มันเยอะมากนะครับ โอ้อันนี้เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะเดี๋ยวป่าแถวนี้เดี๋ยวน่าจะมาเอาออกด้วยนะครับตรงนู้นเอาออกแล้ว นี่ก็เดี๋ยวเอาออกด้วยนะครับผม นี่เลยเดี๋ยวเอาออกให้หมดเลยนะครับ น่าจะตัดขึ้นไปนะครับเดี๋ยวข้างล่างก็ ตัดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอารถคีบมาคีบเดี๋ยวจะเอารถเอ่อ อ่ารถรถไม้รถรถลากไม้มาลากเลยเป็นโรเบตใหญ่ๆเลยนะผมนะ ก็เดี๋ยว ขอตัดอีกคลิปหนึ่งคลิปหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเอามา เอามาใส่เลยแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคน นะครับคลิปนี้หวังว่าเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะนะครับผม ถ้ากระตุกต้องขออภัยนะผมไม่แน่ใจว่าจะกระตุกหรือเปล่านะครับ เจอกันใหม่แล้วกันนะครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ